ยังค่ะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน เจ๊หมวยเฉาก๊วยนมสดประจวบนะครับ นี่สวัสดีจ้าน้องหมวย
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดแน่ยอดขาย
ยอดขายก็เรื่อยๆค่ะ
ขายดีบอ <laughs> เรื่อยๆนะนี่นะครับ
เรื่อยๆจ้ะ
ทีนี้ได้ข่าวว่า โอ้โหในโลกโซเชียลนี่กระหึ่มเลย
กระหึ่มมาก
กระหึ่มเลยนะครับโดนด่าเฮ้ยไม่ใช่
โดนด่าเยอะ โดนด่าเยอะ
<laughs> โดนด่าเยอะใช่ไหมขายดีขายดีนะครับนี่ครับ
ขายดี
นี่ไอ้ไอ้ที่ขายดีนี่คือตัวนี้เลยใช่ไหมของทางร้าน
ใช่ค่ะเฉาก๊วย
เขาเรียกว่าอะไรรสดั้งเดิม
รสดั้งเดิม
original รสดั้งเดิม เป็นนมสดแท้
ใช่ มีหลายรสลูกค้าก็ชอบหลาย ๆ แบบ
อ๋อชอบหลายๆแบบอะไรอีกคนหนึ่งพูดไม่พูดนะน้องอะไรน้องอะไรจ๊ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
น้องไม้ใช่คนคนเดิมป่ะที่ไปเพื่อนคนนั้นป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อน้องไม้ใช่ไหม
อันนั้นเหมียวเพื่อน
น้องเหมียวนี่น้องไม้มาใหม่นะนี่มาช่วย
มาใหม่ เป็นผู้ช่วยที่น่ารัก
เป็นผู้ช่วยแต่ตอนนี้ทำเป็นแล้วนี่นะนี่เก่งแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยชงเองอะไรเองแล้วด้วยนี่ครับนี่
ใช่ ผู้ช่วยที่น่ารัก
โอ้นี่
ใช้ให้คุ้ม
ใช้คุ้มเลยนะ
<laughs>
รายได้จ้างมาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
โอ้โหเออดีนะ
เยอะไป <laughs>
จ้างวันละห้าบาทเนี่ย <laughs> หยอกหยอก
เออ นี่ครับทีนี้ก็มีมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะนี่มีที่วัดอุณหภูมินะร้านน้องหมวยนะครับ
มีค่ะ กำลังจะซื้อที่บีบแอลกอฮอล์
อ่านะนี่ครับมาตรมาตรฐานเอ่อป้องกันโควิดนะครับ อ่านะครับเรามาดูเมนูว่าน้องหมวยทำนะครับอู้ทำไมสั่งเยอะจังใครสั่งเนี่ย
พี่เขาสั่งห้าแก้วเลยค่ะ
ห้าแก้วเนาะ
แล้วก็ด้านนี้สองแก้ว
เอฟมาจากไหนครับเนี่ยประประจวบเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่ลูกค้าประจวบนะ
ใช่ใช่ด้านด้านนี้ห้าแก้วแล้วก็ด้านนี้สองแก้ว
นี่ครับ เป็นเจ็ดแก้วนี่แป๊บเดียวดูนี่
แฟนพันธุ์แท้ เอฟ ซี
เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เลย
อ่า
นี่ครับติดตามจากเพจใช่ไหมฮะนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะอ่าตอนนี้น้องหมวยมีมี foodpanda ด้วยใช่ไหมหรือมีมานานแล้ว
มีค่ะ มีพูดเออมีพูดมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ
พอพักหนึ่งแล้วนี่ foodpanda
ใช่
foodpanda รับออเดอร์จากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย foodpanda นี่หนุ่มไรเดอร์ foodpanda นะหนุ่มรูปหล่อนะครับมารับออเดอร์จากร้านน้องหมวยเฉาก๊วยนมสดประจวบด้วยนะครับ อันนี้รสดั้งเดิมหมดเลยนี่ห้าแก้วหกแก้ว
รสชาติอะไรบ้างคะ ดั้งเดิมหมดเลย ดั้งเดิม
โอ้ดั้งเดิมหมดเลย
ของพี่เอารสอะไรนะหนูลืม
ดั้งเดิมเขามาตรฐาน
ใช่ใช่
ไต้หวันสองแก้วเลย
มันจะเป็นแบบว่าเป็นนมสด
ไต้หวันหนึ่งก็ได้ดั้งเดิมหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ใส่
โอเค
อันนี้เขาเรียกอะไร
คาราเมล
อ่าคาราเมล แล้วก็จะมีอ่าน้ำตาลทรายแดง
เอาเดิมให้พี่อันหนึ่ง
แล้วก็มีเฉาก๊วยเฉาก๊วยเขาไม่ธรรมดานะเหนียวหนุบเหนียวหนุบหนุบเลยนะเนาะ
หนึบเลยค่ะ
นี่ ทานทานมานานยังครับเนี่ย
นานแล้ว
ทานนานแล้วเนาะตั้งแต่น้องหมวยเปิดร้านเนาะอันนี้สองได้พอไม่เห็นหน้าแกหรอกเห็นแต่ลูก <laughs> ลูกตาก็ยังไม่เห็นเลย <laughs> นะครับ นี่ป้องกันโควิดเหมือนกันนะช่วงนี้นะครับ ใส่แมสกันทุกคนนะฮะ
ใส่แมส
อ่า เพราะว่าช่วงนี้
ผมบอกติดตามเขาตั้งแต่เขาดูบอลด้วยจ้ะ
อ่าจริงเหรอ่นี่
ใช หนูเป็นเอฟ ซี บอลประจวบ
ประจวบ เอฟ ซี ใช่ไหมอ๋อประจวบ
ใช
เอ่ฟ ซี
อันนี้ชาไต้หวันนะจ๊ะ
จ้า
นี่สองแก้ว
อันนี้ดั้งเดิมจ้ะ
ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ราคาเหมือนเดิมใช่ไหมน้องหมวย
เหมือนเดิมจ้าสามสิบบาท
สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โห
อันนี้ร้อยร้อยห้า
ดูดิ
อร่อยแล้วก็ขายไม่เป็น
เนี่ยมันเยิ้มด้วยเนี่ยเนาะเนี่ยดูดิ มันจะมันจะไหลลงมาแบบ แล้วดูสวยงามนะเยิ้มๆนะ
เพราะอร่อย เพราะเขาขายไม่แพง
อร่อยแล้วขายไม่แพงด้วย ลูกค้า confirm เองเลย
นี่จ้า
ลูกค้า confirm
เอาไปถุงลูกคู่ไหม
นะถุงคู่ถุงคู่
นี่ครับ
เฮ้ยคู่อันนึงเดียวหนึ่ง คู่สอง เออคู่สอง
น้องหมวยนี่จริงๆไม่ใช่คนประจวบนะเป็นคนอีสานใช่ไหม
เป็นคนใต้
แหม <laughs> คนที่ไหนนะ คนคนบ้านไหน
ใต้ ใต้
ไต่ไหนอะ
ใต้ทุนนั้น
ไต่ทุนนั่นนะจังหวัดไหนล่ะน้อง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ๋อคนสุราษฎร์แล้วคนสุราษฎร์นะ
บันดอนบันดอน
อ๋ออยู่บ้านดอนนะโอ้
นี่จ้า
จ้ะ
นี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจ้า
เอฟซีนะครับโอ้นี่เพียบเลยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ทำไม สองเดี๋ยวดิพูดไปหน้าก่อน
นี่นี
พูดไปหน้าก็สองเลย่
ห้าหกแก้วเลยนะ อ่าพูดไปได้กี่แก้ว
พูดไปหน้าสองแก้วแล้วก็น้องสองแก้ว
พูดไปหน้าสองแก้วไปส่งหัวหิน จะคุ้มไหมเนี่ย
เอ้ยเกาะร้านยังส่งมาแล้วเลยนะ
ไปส่งไหนครับ ไปส่งที่ไหนครับสองแก้วนี้ อ๋อลงมาประจวบนะอ๋อสามารถสั่งได้นะครับในแอปของ Food Panda นะฮะ ร้านอาหมวยเฉาก๊วยน้ำสดนะครับเข้าไปในแอปของ Food Panda ได้นะครับ
เดี๋ยวนึงมาเพิ่ม
รสชาติเดียวกันเลยนะครับผ่าน
ที่นู่นเอาดั้งเดิมกับไต้หวันนะ
ช่องทางของ Food Panda นะครับ
ได้ได้
นี่ ขายดีขายดีนี่ร้านเนี่ยเขาเหมือนเหมือนกับว่าเขานั่งอยู่ที่ร้านแล้วมีคนมาหาเขาเองนะเขาจะเวียนไปเวียนมาเวียนมาลูกค้าขาประจำเท่านั้นเลยนะครับ
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่ถึงขนาดต่อคิวต่อคิวแล้วมุงนะแต่ว่าแบบผ่านไปผ่านมาก็แวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
บางครั้งน้องหมวยก็ตะโกนเรียกเขาเรียกลูกค้าเอ๊ะมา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 ซื้อมาซื้ออะไรเงี้ย มีมีท่าเรียกลูกค้าไหม
มี
เดี๋ยวจะได้โชว์ท่าเรียกลูกค้า
เดี๋ยวเขาตกใจกันว่าทำยังไงอะ
ไม่เป็นไรใครจะตกใจเรา
เนี่ยเดี๋ยวเขาหัวใจวายตาย <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่านี่ครับ นี่นี่นี่ โอ้ขนาด
โอ้ไม่ได้เจอนานเลยเนาะ
ขนาดคุณพยาบาลคุณหมอก็ยังมาซื้อกันนะครับนี่บางคนจอดรถแล้วทักทายนะฮะ เอาแล้วส่วนใหญ่วันนี้ทำไมเมนูอ่ารสดั้งเดิมออกเยอะจังเลย
ใช่ปกติมันเป็นเมนูขายดีค่ะแล้วก็แบบคนเขา
นะ
ใช้ให้ซื้อมาอย่างเงี้ยก็ ดั้งเดิมถือว่าเป็นเมนูเบสิกสุดแล้วค่ะเป็นรสน้ำตาลทรายแดงกินแล้วมันก็อยากดูดอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ มันจะหวานหวาน
ใช่ กินแล้วอยากกินอีกอยากกินแล้วอยากกินอีก
มันจะหวานหวาน อือฮึหวานหวานมันมัน แสดงว่าคนชอบนมชอบนมสดนะ
ใช่ชอบนมนมหนูมากกว่า
เฮ้ยนมคนขายเหรอ
ไอ้
เฮ้ย
อันนี้ทำก็ได้
ได้ยังไงได้ไง
อันแน่
นี่ วันหนึ่งนี่ตอนนี้ยอดขายไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงนะช่วงโควิดเป็นยังไง
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงนะ
ใช
เมื่อ่ก่อนนั้นที่พี่มาคลิปคลิปแรกๆนี่บอกว่าสองร้อยสามร้อยแก้วใช่ไหม
สองร้อยสามร้อย
ตอนนี้ยังอยู่ยอดเท่าเดิมไหม
ตอนนี้ก็อยู่หนึ่งร้อยสองร้อย
อ๋อแสดงว่ายอดลดลงนิดนึงเพราะว่ามันช่วงโควิดคนไม่อยากออกจากบ้าน
<laughs> ใช่มี โควิดโควิด ใช่ประจวบถือว่าโควิดก็พื้นที่สีแดงเนาะ
อ๋อคนที่สีแดงเนาะ
ก็ระวังกันเยอะขึ้น
แต่ว่าเราไม่ได้มีมีมีทานในร้านนะเราจะให้กลับบ้านอย่างเดียวเนาะ
อันนี้ของแพนด้า ใช่แล้วให้กลับบ้านอย่างเดียว
นี่ครับ
อันนี้อะไรบ้าง
นี่ ที่ผมยืนถ่ายนี่มีแต่รสดั้งเดิม
อันนี้ เดินกระต่าย อันนี้ชาไทยค่ะ อันนี้เป็นชาไทย
ชาไทยเอ้ยขอภาพหนึ่ง ภาพ
อันนี้เป็นชาไทยค่ะ
ภาพ อ๋อนี่คือชาไทยอ๋อชาไทย
ใช่จะออกสีส้มๆหน่อย
อ่าฮะชาไทยออกสีส้ม
ใช่ ส่วนอันนี้จะเป็นดั้งเดิมค่ะ จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
เออต้องนี่ต้องแนะนำอย่างนี้ เอฟ ซี จะได้รู้ลูกค้าจะได้รู้อย่าให้ผมพูดอยู่คนเดียวแม่ค้าต้องอธิบายด้วยนี่
ต้องกินทุกวันนะเดี๋ยวจะรู้
เมื่อวานเมื่อกี้แล้วสองแก้วอะ
น่า
เอออร่อยรสดั้งเดิม อ่าอย่าไปจะไปดูกลางทางลูกค้าไม่ได้นะ
ขอบคุณจ้า
<laughs> นี่ครับ
อันนี้ดั้งเดิม
ฟู้ดแพนด้านะฮะ
อันนี้ดั้งเดิม อันนี้ดั้ง
นี
ได้อันนี้กี่อันอะ
่ น้องนุ่นนะน้องนุ่น
สามอันเจ็ดสิบห้ากับหกสิบเป็นเท่าไหร่อ่ะ เอาสี่ไหมล่ะ จะได้ไม่งง
เอาพี่เอา
เอามาพอดีใช่ป่ะ
สดสอง
อันนั้นเจ็ดสิบ
ถูกไหมชาไต้หวันกี่แก้วนะคะ
เจ็ด เจ็ดสิบห้าหกสิบ
สองแล้วก็
ชาไต้หวัน
เอา
ดั้งเดิมหนึ่ง
มาพอดี เอาเมื่อกี้อะไรแล้ววะ เอ้ยเมื่อกี้เธอให้อะไรวะ ลืม
อันนี้อันนี้ปะ
ไม่รู้อะพี่หยิบมาอย่างเงี้ย
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้ดั้งเดิม
อ่าอันนี้ดั้งเดิม
ดั้งเดิมดั้งเดิม
ชาไต้หวันมันจะหอมหอม ขอบคุณค่ะ
นี่ อันนี้อันนี้อันนี้สามารถอะไรโอนผ่านแอปได้ใช่ไหม
อ่าโอนได้ค่ะ
โอนได้ผ่านแม่มณีนะ โอ้ร้านนี้แน่นอนเลย คนละครึ่งมีไหมคนละครึ่ง
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ทำไว้นะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำทำไม่ทัน มีแต่ครึ่งลูกค่ะตอนนี้
มีครึ่งควบลูก
<laughs>
อ่าอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
เอาอะไรคะเมื่อกี้
นี่นี่นี่
ไต้หวัน
ไต้หวัน
อ๋อโอเค
มันก็ทำไม่ยากเนาะดูดูแล้ว
ทำไม่ยากค่ะ
อ่า มันอร่อยตรงไหนแซ่บตรงแม่ค้านี่เหรอ
นั่นเลย
อ๋อที่เขาซื้อนี่เขาซื้อแซ่บตรงแม่ค้านี่นะ เฮ้ยแต่ไม่ใช่อร่อยจริงผมชิมแล้วอร่อยมากเลย
แน่นอน
แล้วก็สามสิบบาทเอง
สามสิบบาท
อืม ดูดิให้นมเยอะมากเลยอ่ะ แล้วนมหมดแค่นี้เหรอเอามาโชว์อีก
เดี๋ยวก็มี เอามาไม่ทัน
โอ้ต้อง ต้องโชว์เยอะๆเอาแล้วนี่หมดแล้วเหรอ
ตอนแรกเอามาเยอะมากเลย หมดแล้วเดี๋ยวไปเอามาอีก
อันนี้จะ อันนี้จะเลิกขายแล้วเหรอ
ครึ่งเช้า อันนี้ครึ่งเช้าเองเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเอาอีก
โอ้ อ๋อแต่อยู่ในบ้านใช่ไหม
มีมี
อ๋อมีอยู่นะ
พอดีว่า นี่รอบเช้าหมดแล้ว ที่น้องเอามาวางไว้
อ่ารอบเช้าหมดแล้ว นี่มาส่องดูวิธีการนี่นะนี่ อันนี้เขาเรียกว่า
น้ำตาลทรายแดงหรือโอทึง
โอทึงทรายแดง
โอทึง บ้านๆเราเรียกโอทึง น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อย
ชื่อมันเหมือนภาษาจีนเลยเนาะโอทึงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกกันนะ
โอทึงน้ำตาลทรายแดงนะฮะ
เขาเรียกกัน ชึบ
นี่ทำง่ายๆแบบนี้
อันนี้ต่อเป็นแน่นน้อยหนึ่งชึบ
ปิดฝา ฝานี้ฝานี้ปิดแล้วห้ามเปิดนะพอ
แน่นมาก
พอเปิดแล้วมันจะปิดไม่ค่อยจะได้ <laughs> เออ
แน่นมากเอาถุงหิ้วคู่ไหมพี่
โอ้โหนี่วิธีการทำนะ แบบนี้เลย
อันนี้เหมือนกันเนาะครับแต่ว่า
ชาไต้หวัน
ใช่ค่ะสีเหมือนดั้งเดิมฮะแต่กลิ่นไม่เหมือนกันชาไทย
อันนี้คืออะไร อ๋อนี่ชาใช่ไหมอ๋อนี่ชา
ชาไทย
อ๋อนี่ชาอ๋อหยอดเข้าไปในรูนี้
หยอดเข้าไปเลยเลยฮะ
หยอดเข้าไปในรูนี้นะ
ใช่ฮะแม่นแม่นฮะ
แม่นๆนะ
แม่นแม่นฮะ
มีมีหกเลอะเทอะไหมโอ้ไม่ดีเลยถ้าหกเลอะเทอะมันจะแบบ
ไม่มี หกเดี๋ยวก็เช็ดเอา
เอาเช็ดเอามันจะได้ได้เหรอ <laughs> มันก็เลอะนะเหนียวหมดเลยคาราเมลด้วย
<laughs> เช็ดได้ ไม่เหนียวไม่เหนียว ชึดชึดชึดอันนี้โกโก้นะโกโก้หมดแหละใช่
อ๋อใส่อย่างละสอง
ใช่นี่ถุงฮิ้ว
นี่เฉพาะค่าอันนี้ก็แพงแล้วนะค่าถุงค่าไอ้อะไรนะ
ใช่ถุงอันนี้แพง
เออ เนี่ย
แพงกว่าถุงหิ้วเดียว
นี่นี่นี่เขาอยากอย่างดีเลยเนี่ยเขาให้เนี่ยถุงอย่างดีเลย
จ้า เอาไว้หิ้วสะดวกในการแบบขี่เบิ้ลเบิ้ลมอไซค์ฮะ
อ๋อมันจะได้ไม่ปลิวไม่อะไรเนาะ
ใช่
นี่ฮะสุดยอดเลยนะครับร้านนี้
เอาละเติม
อาหมวยเฉาก๊วยนมสดนะฮะ
ยำยำ
อยู่ที่ถนนสู้ศึกเนาะ เลย เลยอะไรดี เลยโรงแรมหาดทองมานิดนึง
เดินโรงแรมหาดทองนิดนึง
<coughs> แล้วก็
มาทาง มาทางกองบินอย่างเงี้ยฝั่งเออฝั่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ด้วยเนาะ
อยู่ใกล้ๆฮะหลังตลาดแค่นี้เอง
อ๋อโอ้ยอะไรร่วงมาแล้ว <coughs> อ้าวนี่น้องหมวยนี่มันมีอะไรเนี่ย
มีสาหร่ายค่ะเป็นรสดั้งเดิมมี
สาลาย
มีเผ็ดหม่าล่าวาซาบิแต่ความจริงมีอ่ามีบาร์บีคิวมีปลาหมึก
อ่าฮะ
ด้วยแต่ตอนนี้ขายหมดแล้ว
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าถุงละ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าบาท
สี่ถุงร้อย
สี่ถุงร้อยเหรอ
ใช่พิเศษสี่ถุงร้อย
อ๋อ
ลดพิเศษแล้วสี่ถุงร้อย
อันอันนี้ของตัวเองทำเองหรือว่ายังไง
อ๋อก็
ยังติดตาตามหมวย
ซื้อมาแล้วก็ติดตาแบรนด์ตัวเองจ้ะ
แบรนด์ตัวเองเหรอนี
แต่ว่าหนูชอบ่กินมันอร่อยดี
อันนี้ดูแบรนด์แบบอ๋อนี่เหรอ
กินเพลินๆนะ
อาหมวยอันนี้อันนี้อาหมวยนี่คุณเหรอเนี่ยทำไมยิ้มฟันขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยิ้มฟันกว้างขนาดนั้น
แล้วปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อืมนี่ครับ
อร่อยทุกอัน
โอ้นี่ครับเดี๋ยวก็
คือที่หมดนี่ไม่ใช่ลูกค้าซื้อนะกินเองหมด
กินเองเหรอแสดงว่าอร่อยดิ
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ
ดั้งเดิมถือว่าเบสิกสุดดั้งเดิมไม่เผ็ดเด็กกินได้
เนี่ยเหรอ ไม่ อ๋อสาหร่าย
อะไรอย่างงี้ใช่
สาหร่ายกรอบ
กรอบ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 
กรอบกรอบกรอบ
เคี้ยวง่ายค่ะไม่เหนียว
อ๋อ
ถ้าเปิดแล้วก็รีบกินให้หมดเดี๋ยวอากาศเข้า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ นี่เขาเติมเขาเติมนี่ด้วยนะนี่นี่นมออกมาแล้วโอ้โห
เติมนมเริ่มออกแล้ว ออก
ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยนะรู้สึก
ใช่ น้องว่ามันก็อร่อยแล้วก็
นี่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 เพิ่มมาแล้ว เออคนที่ทำงานเก่งนะเนี่ย คุ้มค่าแรงไหมจ้างเนี่ย
เก่งสุดแล้วน้องที่น่ารัก
น้องที่น่ารัก
ใช้คุ้มใช้คุ้มออกมาอีก
เออ นี่ครับใช้ยี่ห้อนี้นะ นี่ยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นมนะแต่ว่านี่ครับเขาใช้ยี่ห้อนี้จริงๆ หวานมัน
ปกติใช้คาร์เนชั่นแต่ว่าคาร์เนชั่นช่วงนี้มันก็ขาดตลาดแล้วก็
เอาผมเอารสดังดังเดิมอันนึง
ได้จ้ะ
อาทำให้หน่อย
แต่ทำให้ไหนน้องเติมนมแต่เติมเนื้อให้พี่ด้วย เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้
ใส่นม ไหนบอกไหนบอกสูตรสัดส่วนนะใส่นม
อ๋อหนูขีดไว้ฮะ
อ๋อ สูตรของมันจะมีใช่ไหม
ขีดไว้
อ๋อ ดีดีดีมันจะได้มาตรฐานไง เก่งจังเลย
ใช่ ความจริงก็คือเท่ากับถ้วยเล็กๆสองแพ็ค
สองเป๊กใช่ไหม
แต่ว่าเอามาใส่แก้วใหญ่ทีเดียวเลยมันจะได้ง่ายกว่า
อ๋อ
เพื่อความรวดเร็วในการชงฉะนั้นลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน
นี่ เฉาก๊วยนี่เฉาก๊วยอะไรเนี่ย อย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะหนึบหนึบนี่นี่นี่หนึบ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 
อย่างนี้นะ
นี่เฉาก๊วยหนึบหนึบ
ใส่กัน แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลอ้อยต่อ
แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อย
อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบมากชอบน้อยนะคะ
อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่ที่อร่อยจริงๆก็เป็น
เอาอะไรดีคะ
น้ำตาลเลย signature
จริงเหรอแต่แต่แต่ผมชอบอันนี้แบบนี้
ของเฉาก๊วย
หนึ่งแก้ว
ใช่
น้ำตาลเนี่ยอร่อยกว่า
อร่อยมาก
อ่าอร่อยอร่อย
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรสชาติดั้งเดิมนะคะ
อ่าฮะวันหนึ่งใช้นมกี่กี่กระป๋องเนี่ย
หนึ่งลังครึ่ง
หนึ่งลังครึ่ง นมนี่นะครับเขาใช้หนึ่งลังครึ่งนะนึกเอ้ยแล้วลังหนึ่งมีกี่กระป๋องอ่ะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดกระป๋อง
ใช่
ลังครึ่งโอ้เกือบ
ประมาณก็คือลังประมาณหนึ่งถึงสองลัง
เกือบเกือบร้อยกระป๋องอ่ะ
ใช่เพราะมันก็ไม่แน่นอนเดี๋ยวขายดีบ้างเดี๋ยวขายไม่ดีบ้าง
อ่าใช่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 นี่ครับ
แล้วแต่วันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำท่าฝนตกอีกแล้ว
ไอ้นั้นไม่ต้องใส่เดี๋ยวจะอยู่นี่ก่อนเอามานี่เอามานี่จะโชว์หน่อยนี่นี่
อ๋อได้จ้า นี่
ผมมาจับจับหน่อยอ่านี่มามาขอดูหน่อยนี่เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
น่ากินมาก
สามสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะนี่ครับโอ้โหสามสิบบาท
ถ้าลูกค้าอยากกินเนื้อเพิ่มก็สามารถเพิ่มเนื้อได้ค่ะ เป็นสามสิบห้าบาท
อ๋อเพิ่มเนื้อเพิ่มเนื้อเฉาก๊วย
ใช่ แล้วก็จะตักน้ำแข็งน้อยลง
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มส่วนเฉาก๊วยไปอีก คือกินจุกจุกคอแน่นอน
แบบนี้ใช่ไหม
อันอันนี้ไม่ได้เพิ่มใช่
อันนี้ธรรมดาอันนี้ยังธรรมดาอยู่
แต่ว่ามันก็จะมีลูกค้าบางส่วนนะคะที่อยากกินเนื้อเยอะๆ ก็เขาก็จะบอก
เหรอ
เราก็จะทำให้
เออ
แต่ความจริงหนูก็ให้เยอะอยู่แล้ว แต่บางคนแบบชอบมากกว่าเดิมอีก
เพิ่มห้าบาท
ใช่ แค่เพิ่มห้าบาท แต่ได้เยอะจริงๆ
อืม
ก็นี่นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ใช่อ๋อเยอะเยอะเยอะ
นี่ก็เยอะแล้ว แต่ถ้าเพิ่มอีกก็หนูจะตักน้ำแข็งออกหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่เนื้อไปอีก
อ่าฮะ
จุกๆไปเลย
แล้วแล้วมันมันจะปิดฝาได้ไหมนั่นน่ะถ้าใส่เยอะกว่านั้นน่ะ
ได้ค่ะ เพราะหนูลดลดน้ำแข็งลงแล้ว
ได้อยู่เนาะ อ๋อลดน้ำแข็งลงมาเนาะลด
หน่อยหนึ่ง
อ๋อลดน้ำแข็งลงมาหน่อยนึง
เพื่อพื้นที่
นี่ช่วยกันเก่งมากเลยนะนี่นี่อันนี้ของผมนะน่ากินมาก
อันนี้จะเป็นโกโก้ค่ะ
โกโก้ใช่ไหมี
จะส สีเข้มนิดนึง
อ๋อ
ไหลช้าลงหน่อยแต่ว่าเข้มข้น
โกโก้นะฮะรสโกโก้
เข้มข้น อันนี้รสดั้งเดิม
รสดั้งเดิมโกโก้อ๋อมันจะมันจะค่อยๆไหลย้อนลงมานะเนี่ยมันจะมันจะสวยนะสีมันจะสวยนะฮะนี่ครับ
สวย อันนี้มันเริ่มเริ่มละลายแล้ว
เริ่มละลายแล้วเนี่ย
ของใครอะ
ของพี่เขาจะ
โอเคหกสิบบาทจ้า
นมชมพูได้ค่ะ
อันนี้โกโก้
หกสิบบาท อ่ามาดูเมนูใหม่อะไรนะนมชมพูเหรอ
อันนี้ดัง นมชมพูก็มีจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันมันมันลุ้นมันลุ้นนมชมพูว่าจะออกมาหน้าตายังไง
ฮะ ใช่ใช่ใช่ ทอน หนึ่งร้อยสอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นนมชมพูเอามาทำมาทำนมชมพูดู
ได้นมชมพูก็ง่ายๆค่ะไม่ยาก
อันถังนี้ได้เปิดปะมามา
ได้วางก่อน
อืม อืม มันจะแก้วมันจะสวยมากเนาะ
ใช
เมื่อกี้โช่ว์แก้วแล้วสวยมาก
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อันนี้คือนมชมพูนะฮะ
จะเสร็จแล้วลูก
อ๋อก็คือฮารุบอลนี่เอง
ใช่ค่ะ
ว่าทำไม่ยากเลยเนาะ
ความจริงก็นมชมพูเกิดจากนมผสมเฮลูบอยแล้วก็ใส่นมข้นนิดหน่อยแล้วแต่สูตร
อ่า อ๋อ
แต่ของนุ่นอันนี้คือหวานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์นมชมพูหน่อย อันนี้เหมาะสำหรับเด็กใช่ไหม
อ่า เทดันไปทางโน้น
เหมาะสำหรับเด็กนะ
ดันไปทางโน้น อ่า
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ โอ้นี่นี่สี
อันนี้ก็จะเป็นนมชมพูค่ะ
อ่าฮะนมสีชมพู
ใช่
<laughs> นมสีชมพูนะครับโอ้โหน่ากินมากนะฮะ
เจ้าของก็นมสีชมพูด้วยจ้ะนี่
เอ๊ะจริงเหรอ จริงเหรอจะเชื่อไหมน่ะ
หนึ่งแก้วนะคะได้
นี่ครับ
นี่ค่ะ
โอ้สวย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 
อันนี้อันนี้เด็กก็จะกินได้
นี่ อันนี้กว่าจะถึงบ้านก็ชมพูพอดีทั้ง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 แก้ว
ชมพูชมพูเลย
เนี่ย
ตังทอนจ้าขอบคุณนะจ้าเดี๋ยวมีฟู้ดแพนด้า
ขายดิบขายดีอ๋ออันนี้อันนี้เอาแก้วมาเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาแก้วมาเองนี่เพิ่มตังค์ไหมครับ
ไม่ค่ะเท่าเดิม
เท่าเดิมนะขอสัดส่วนเท่าเดิม อ่าฟู้ดแพนด้ามาแล้วจ้า
ใช่แล้วก็กด
ไหนไหนวิธีการอ๋อรับออเดอร์
อันนี้ก็จะมีออเดอร์มาอ่ะเราก็รับ
อ๋อนี่ออเดอร์อ๋ออ่ะ
ใช่โกโก้ชาไต้หวันดั้งเดิมอย่างละหนึ่งแก้ว
โกโก้ อ่าฮะ
เรากดยอมรับ
ผมยอมรับเลย
แต่มันก็ขึ้นตึ๊ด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 
โอ้ยดีจังเลยนะเออวันนี้
อันนี้กระดาษเราก็ต้องซื้อเองนะฮะแต่ว่าเครื่อง
อันนี้การขายรุ่นใหม่นะการขายสมัยใหม่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ เขาเขาให้มาเองให้เครื่องมาเอง
อ่า
แล้วเราก็ลงทะเบียนแล้วก็เปิดร้านได้ทุกวัน
รอรับ อ่า อ่าแล้วอันนี้ถามจริงอันนี้เราเราบวกลูกค้าเพิ่มหรือหรือไม่เกี่ยวเราขายราคาเดิม
บวกเพิ่ม บวกเพิ่มบวกเพิ่มค่ะ
อ๋อทางร้านบวกเพิ่มด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นแก้วละสี่สิบบาท
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นวิธีการอ้าวถ้าเราสั่งแล้วมามาถึงเลย <laughs> ใช่ไหม
เออ ยังไม่ทันทำเลย
เร็วมาก
แล้วแต่เดี๋ยวช้าเดี๋ยว
อ่ะฟู้ดแพนด้ามาแล้วออเดอร์ผู้โชว์เมื่อกี้
อันนี้เอาอะไร
<laughs> ฟู้ดแพนด้ามาเร็วมาก
ชิบอันนี้ก็ลูกค้าเอาแก้วมาเองค่ะอันนี้เขาเอาโกโก้ก็สามารถเอาแก้วแบบนี้มาใส่ที่ร้านได้เพื่อลดโลกร้อนได้
อันนี้ เอาแก้วมาเองเนาะ อ๋อลดโลกร้อนได้นะ
ได้อันนี้สามสิบบาทนะจ๊ะ
สามสิบบาทครับนี่เป็นไง
สามแก้ว เดิมใต้โก้
เจิมใต้โก้ จัดไปครับยาวๆครับคลิปนี้
ยาว
อยู่กับน้องหมวยนะฮะวันนี้ไม่เซ็กซี่เท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ใส่ชุดเซ็กซี่กว่านี้
ๆได้ค่ะ
เซ็กซี่กว่านี้ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เขากำลังดังฮะ ขายดีครับให้โดนด่าครับ <laughs> ดราม่าใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรครับมันเป็นจุดขายนะวิธีการขายใหม่นะยังไงก็อย่าดราม่ากันนะครับเพราะว่าคนที่โป๊กว่านี้ก็เยอะแยะไปนะฮะ
ดราม่าเยอะมาก
อย่างเช่นคนคนใส่ชุดว่ายน้ำเนาะก็โป๊กว่านี้เยอะแยะไปนะฮะ
อย่าให้หุ่นดีนะต้องใส่บิกินี่ขาย
อ่าใช่โอ้ใส่บิกินี่ขายก็ work เลยนะลูกค้า
โดนอีก โดนอีก
ไม่ลูกค้ายาวไปถึงนู่นแหละสถานีรถไฟนู่น
ไม่ใช่แค่ลูกค้านะตำรวจด้วย
ตำรวจมาด้วยใช่ไหม
ตำรวจยาวถึงนู่นเลย
อ๋อครับ
อ่านี่
นี่ ทำเร็วมากโอ้ถ้าทำเร็วอย่างนี้ผมว่าครั้งละสามสิบสี่ครั้งละสามสิบสามสิบนี่
แต่มันยากตรงใส่ฝา
เออปิดฝายาก
อืมฝามันแน่น จะได้ไม่หก
ก็แน่นๆแหละดีไม่ชอบแน่นๆเหรอ
ได้แน่นก็ดี
<laughs> แน่นก็ดีนะ คุณไม่น่าเตรียมนะครับ
อืม
เออรสดั้งเดิมขายดีมาก
ใช่
รสดั้งเดิมอ่าอันนี้เขียนอะไรครับ
เขียนรสชาติค่ะ เพราะว่าดั้งเดิมกับไต้หวันสีเหมือนกัน
อ่าดั้งเดิมก็ไต้หวัน
แต่ว่าปากกาก็ไม่ค่อยชัดแต่เขียนมา
ดั้งเดิมไต้หวันอ่าแล้วคนนี้ไม่ไม่ได้แต่งชุดเหมือนกันแบบนี้เหรอ ฮะไม่แน่ค่ะอีกหน่อย <laughs> เดี๋ยวก็กลมกลืน
เดี๋ยวแม่ด่า
แล้วแม่ด่าใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ต
โอ้นี่แม่ตีเด็กเรียนีเด็กเรียน
เรียบร้อย
อ่าพูดไปหน้ามารับของ
อันนี้ดั้งเดิมนะ สีเหมือนกันนะ
คุณไวเขาก็ไวอ่ะ
ปลาไต้หวันนะ
บินเพิ่งมาเมื่อกี้ อย่าลืมมาอุดหนุน
โกโก้นะ
อ่าน้องหมวยเฉาก๊วยนมสดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ขอบคุณจ้า
นี่ครับขายดิบขายดีเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นไงบ้างอ่ะฝากร้านนะฝากร้านไหม
สวัสดีค่ะ ร้านอาหมวยเฉาก๊วยนมสดนะคะ ก็ขอฝากร้านด้วยนะ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะคะ อยู่เส้นถนนสู้ศึกนะคะ เส้นหลังไปรษณีย์ อยู่ตรงข้ามหมีพ่นไฟก็เปิดร้าน เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ ปิดทุกศุกร์ ก็ว่างๆแวะมากินได้นะจ๊ะ
จ้าอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับ